สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
INSEE Insight ครับ และคุณขจรศักดิ์มโนทรัพย์ศักดิ์และคุณเด่นนะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายบริการเทคนิคลูกค้าของปูน cement นครหลวงยังอยู่กับเราต่อครับ
ครับ
นะเพราะแน่นอนครับรายการนี้ทุกเรื่องที่น่าสนใจของปูนอินทรีของครอบครัวเราจะเอามานำเสนอกับท่านนะครับ เมื่อคราวก่อนเราพูดถึงนี่ฮะที่วางอยู่ข้างหน้าผมนี่นะครับ
อินซีทรูกริด
True Grid นะฮะเป็นคอนกรีตเขียวรักสิ่งแวดล้อม
ครับ ถูกครับ
นะฮะแต่ว่าคุณสมบัติพิเศษก็คือว่าเนี่ยฮะน้ำซึมผ่านได้ แต่ว่าหลังจากที่คุยกับคุณเด่น คุณขจรศักดิ์ไปเมื่อสัปดาห์ก่อน มันมีผลพวงอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นมาจากการคิดตัวนี้
ใช่
มากกว่ามากกว่าที่เราเราจะคาดคิด
ครับ
นะฮะนะไม่ไม่ไม่ใช่เพียงแค่น้ำผ่านได้ แต่ว่าพอไปนึกถึงการออกแบบจัดวางทำวางระบบอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยโอ้โหมันแถมอะไรมาอีกหลายอย่างนะ
ถูกครับ
<laughs> นะฮะทีนี้วันนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผมกำลังว่าอยากจะนำเสนอมากลงไปในรายละเอียดอีกหน่อยนะครับมีพงมีภาพให้ท่านดูด้วย คราวที่แล้วเนี่ยเราจบที่ในต่างประเทศ
ใช่ครับ
นะครับว่าเขาเอาไปทำถนนนะฮะเอาไปทำลานจอดรถนะฮะแล้วก็
ทางเดิน
ทางเดินนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยทีนี้ทีนี้วันนี้เนี่ยก็คงต้องให้มาดูในประเทศบ้างว่า หลังจากที่เราตกผลึกความคิดเรื่องนี้ผลิตออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะใช้งานแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงอีกบ้างดีไหมดีไหมนะครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ
ได้ครับได้ครับก็เดี๋ยวอาจจะขอให้คุณเด่นทบทวนสักนิดหนึ่งนะครับด้วยการดูภาพนี้ก่อนนะฮะท่านท่านผู้ชมฮะนี่ครับอ่ะคุณเด่นเริ่มจากตรงนี้ไปก่อน
ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า อี ซี True Grid ก็เป็นคอนกรีตเขียว
ครับ
รักสิ่งแวดล้อม
ครับผม
ก็ผลิตโดยบริษัทนครหลวงคอนกรีต
ครับ
ซึ่งก็เป็นในเครือของบริษัทปูน
ของ
cement นครหลวงจำกัดมหาชน
ครับผมนะฮะ
นะครับเป็นคอนกรีตชนิดพิเศษครับ เราสามารถใช้คอนกรีตประเภทนี้เนี่ย
ครับ นะ
ในงานที่เป็นอาคารเขียวได้
อ่า
สามารถจะไปยื่นเครดิตเพื่อขอว่าเป็นอาคารเขียวได้นะครับ
ครับ นี่ครับนะฮะก็ขอตราตราสีเขียวนี่ก็เป็นของ ยู เอส Green Building Council นะครับซึ่งเขาก็จะให้กับอาคารนะที่มีการออกแบบดีไซน์
ครับ คำนึงถึง
คำนึงถึง
สิ่งแวดล้อมครับ
การ save พลังงานนะฮะ
เซฟพลังงาน
Energy นะครับแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ถูกครับคุณยุ้ย
นี่นะฮะก็ LEED เนี่ยนะครับ L E E D เนี่ยนะฮะนั้นก็ก็อันนี้ก็เราก็คิดเรื่องนี้มาเพื่อจะตอบโจทย์นะครับอ่ะนี่ขออนุญาตไปดูต่อเลยนะครับอ่ะ มาละนี่ทีนี้
ครับ
บ้านเราแล้วนะกลับมาที่
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ทำโดย
ครับ
อินทรี True Green ของเรา
ครับ
ก็ในภาพแรกนี่ก็เป็นเรื่องของลานจอดรถ
ครับ
ของโรงเรียนจิตรลดาครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่าเนี่ยเราสร้างมาเป็นปีกว่าแล้ว
ครับเป็นเป็นไงบ้าง
สภาพใช้งานยังดีอยู่เลยครับ
เหรอ
ครับ
ณช่วงฝน
น้ำก็ยังซึมผ่านได้
ตกตกเยอะๆนี่น้ำผ่านสบาย
สบายเลยครับ
ไม่มีท่วมขัง
ครับตอนนี้เนี่ยพื้นที่รอบๆ
โอ้โห
ซึ่งเป็น
ฮะ
ต้นไม้อยู่เนี่ยก็สามารถใช้น้ำจากตรงนี้
ฮะ ฮะ
เอาไปใช้ได้
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องมารดน้ำเพิ่มเติมเท่าไหร่
เออดีเนาะดีเนาะฮะ
เห็นไหมครับ แล้วก็ทำให้บรรยากาศของโรงเรียนเนี่ยก็ยังมีความเขียวอยู่บ้าง
แน่นอนฮะร่มรื่น
ทำให้อุณหภูมิเนี่ยในรอบๆลานจอดรถของโรงเรียนเนี่ยก็
ครับ ลบ
อุณหภูมิก็เย็น
อืม ครับครับ
ไม่ร้อน
ครับโอ้นี่นี่เป็นภาพที่เราไปทำให้เขาเลยนะฮะที่ที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
อ่า ลานจอดรถของโรงเรียนจิตรลดานะครับ เอ้ยโอ้โห
ลองดูอีกอันนึงครับ เป็นไงครับ คุณยุ้ย
เฮ้ย
เราไม่เคยเห็นว่าจะปลูกหญ้าบนคอนกรีตได้ใช่ไหมครับ
อันนี้สวย
อันนี้เป็นโครงการหนึ่งที่
อือหือ อืม
เราไปทำให้กับ
ฮะ
ของตัวโครงการเศรษฐศิริ
ครับ
ของตัว
ของแสนสิริป่ะ
แสนสิริครับผมใช่เลย
อืมฮะโอ้โห
เห็นไหมครับ
เฮ้ย
เป็นที่จอดรถนะครับ แล้วเราก็ปลูกหญ้าบนที่จอดรถ
ฮะ
ผมไม่เคยเห็นแล้วสิครับ
เออ ไม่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 ผมผมเดี๋ยวคุณเด่นผมกำลังนึกอยู่ว่า หญ้ามันขึ้นเขียวสวยอย่างนี้บนคอนกรีตของเราเหรอ
ใช่
อ้าวแล้วแล้วรากมันแทงทะลุลงไปไงอ่ะ โอ้มันพรุน
คือตัว มันพรุนครับ
เออ
คุณโอวาทถ้าเกิดคุณโอวาทไปปลูกบนคอนกรีตธรรมดาเนี่ย
ฮะ ไม่ตาย
น้ำก็ซึมผ่านไม่ได้
เน่า
เน่าเพราะน้ำขัง
ใช่
แต่ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีตัว
ฮะ
ชั้นดินอยู่ แล้วก็มีตัวหญ้าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเวลามีฝนตก
ฮะ ครับ
หรือเรารดน้ำอะไรก็แล้วแต่
ฮะ ครับ
มันก็จะซึมผ่านลงไปได้
อ่า
นะ
ฮะ มีรูปนี่มีรูปให้ดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษผมก็ลืมไปอธิบายรูปนิดหนึ่งฮะอ่ะนี่ฮะท่านผู้ชมดูรูปนิดหนึ่งฮะ
มีรูปนะครับลองลองดู
นี่ฮะ
จะเห็นได้ไหมครับว่ามันจะมีชั้น layer อยู่
ครับเออ ใช่ฮะใช่ฮะ
ชั้นบนสุดก็จะเป็นในเรื่องของตัวหญ้า
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นตัวดิน
ครับ
แล้วที่ลงมาอยู่ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว
นี่แหละ
อีซี
พระเอกพระเอกของเรานี่แหละ
ทู Grid ครับ
ครับผมแล้วแล้วเอ่อคุณคุณเด่นมีอะไรเอ๊ะนั่นเป็นเป็นเซนติเมตรนั่นคืออะไรฮะ
เอาความหนาครับ คุณยุ้ย ความหนาของแต่ละชั้น
อ๋อ อันนี้สเปคมันเลยใช่ไหม
ครับ เราก็ทำดูนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันควรจะต้องหนาเท่าไหร่
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
สิ่งต่างพวกนี้เกิดจากการออกแบบครับ
อืม
แล้วก็จากใต้ชั้นของตัว
ฮะ
True Grid เองเนี่ยก็จะมีชั้นที่มันเป็น
ครับ เนี่ยเนี่ยสีเข้มๆนั่นแหละ
ตัวตัวที่เป็นเบส ครับ
คืออะไรฮะนั่นคืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นพวก ก้อนหินนะครับ เป็นกรวด เพื่อมาเป็นชั้นรอง เพื่อให้สามารถเป็นน้ำเนี่ย
อ่ะ ฮะ
เก็บกักน้ำได้
อันนั้นคือคือเราเราทำใช่ไหมครับหรือว่าไอ้
น้ำ เราทำครับเราทำ
อ๋ออ๋อผมนึกว่าไอ้สีเข้มนั่นคือคือโดยธรรมชาติไม่ใช่
เราทำ อ๋อข้างล่างสุดนั่นคือโดยธรรมชาติครับ
ข้างล่างสูงเป็นธรรมชาติไงฮะใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ครับถูกครับ แต่ตัวบนที่ที่อยู่ใต้ อินทรี True Grid จะเป็นตัวชั้น layer อีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่า base ที่เอาเอาพวก aggregate
ครับ หิน หินคลุกหรือเปล่า
หินคลุกนะครับ
อ๋อ
ปูบดอัดลงไป
โอเค อ๋อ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 
แต่ว่าเราก็จะทำให้มันมี slope นิดนึงมาทางซ้ายมือ
ฮะ ครับ
ถ้าเราเห็นกลมๆนะครับ
ฮะ
คุณโอวาทอันนั้นก็คือเป็น
ท่อ
ท่อระบายน้ำ
ท่อระบายน้ำ
ในกรณีที่น้ำมันมีมากเกินไป
อ๋
เราก็จะระบายออก
อ๋อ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 ฮะฮะ
แต่สิ่งที่เห็นตัวนี้เนี่ยทุกวันนี้ที่เราใช้ตัวนี้อยู่เนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ดี
ฮะ อ๋อนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจากจากภาพที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะที่ผมเอ้ยทำไม
ครับ
<laughs> สีทำไมหญ้าคอนกรีตปลูกหญ้าได้นะฮะก็ฟึบมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่าที่ปลูกหญ้าได้เนี่ยแล้วหญ้าก็โตสวยแข็งแรงดีเลยเนี่ย
สวยครับ
ก็ด้วยเหตุผลนี้ นะฮะทรูกรีตอยู่ชั้นล่างใต้จากจากดินที่รองหญ้าลงมาอีกทีหนึ่ง
ครับ
และใต้จากทรูกรีตนั้นก็คือหินคลุก
หินคลุก
ที่เราไปปรับพงปรับพื้นทำอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยนะครับนะฮะมีวางระบบของท่อระบายน้ำไปก็
ใช่
คือคุณอยากจะเอาน้ำที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยนะฮะไปใช้อะไรต่อก็คุณก็ออกแบบไปนะครับส่วนไอ้สีเข้มนั้นก็คือพื้นใต้สุดของของของดินนั่นเองซึ่ง
ก็คือเป็นดินเดิมของเขา
ดินเดิมเราไม่ได้ไปทำอะไร
ใช่ครับ
นี่นี่ Concept เป็นอย่างนี้ฮะ Concept เป็นอย่างนี้เออครับ
อยากจะบอกว่าถ้าเกิดเราใช้พวกบล็อกปูหญ้าเนี่ยก็อาจจะไม่คงทนถาวรเช่นอันนี้
ใช่ไหมใช่ไหมฮะฮะ
เพราะนี้มันแข็งแรงมากนะครับ
ใช่
สามารถรับน้ำหนักรถได้
ครับครับ
จอดได้
ฮะ
ทำให้ระดับมันไม่เสียนะครับไม่ได้เป็นยุบไปยุบมา
ครับ ฮะไอ้ไอ้บล็อกปูหญ้าอย่างที่ คุณเด่นว่าเนี่ยนะถ้าคุณเจอรถตู้ที่มีขนาดหนักหน่อยเนี่ยนะฮะแล้วเขาเข้าไปจอดเนี่ยนะฮะ ไม่นานนี่มัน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 
มันก็จะปิดแยกเป็นร่องล้อเอ่ย
มันอ่าใช่ ใช่ ใช่มันขนาดเลยนะฮะหรือไม่ก็ทรุดลงไปเลยนะ
ใช่ครับ
ฮะฮะรับไม่ไหวแต่
ตัวนี้มันค่อนข้างจะริจิตหน่อย
อ่า
แข็งแรง
แต่อันนี้สบาย
ครับ
โอ้โหนี่นี่นะครับอ่ะนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวดูต่อนิดนึงครับส่วนนี่ก็จะเป็นที่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นวัดบุญกนาวาส
ที่
ที่จังหวัดอยุธยาครับ
อ๋ออยุธยาครับ
จะเห็นได้ว่าในตัวทางเดินรอบๆหรือใต้อุโบสถเนี่ย
ฮะฮะ ครับ ฮะ
เราก็ปูด้วยตัวอินทรีทรูกีต เนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะมีฝนตกน้ำท่วมบ่อย
อืม อืม ใช่ใช่อยุธยาตอนนี้ตอนนี้ต่ำลงไปเยอะนะเอ่อพื้นที่ราบมันเยอะ
พื้นดิน
แล้วเวลาน้ำเอ่อขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะโหมันลงไปรอบไอ้น้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมานี่อยุธยาสาหัสนะ
โอ้เยอะเลยครับ
ฮะฮะฮะโอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้มีฝนตกอะไรพวกนี้
อืม ครับ
ตัวนี้มันจะคอยดูดซับน้ำลงไป
ครับ เนี่ยเนี่ยฮะ
มันก็จะไม่ท่วมครับ
โหแล้วมันสวยเลยนะ มันสวยเลยนะ
จะเห็นสภาพไหมครับค่อนข้างจะผิวค่อนข้างจะเนียนใช้ได้
เฮ้ยคุณเด่นเดินเท้าเปล่ากันไปเลยแล้วสบายๆอ่ะ
ครับ
นะฮะเพราะมันไม่ร้อนด้วย พูดถึงว่าคอนกรีตเอ่อคอนกรีตทั่วๆไปเนี่ยนะคุณเดินเท้าเปล่าเท้าปองนะ ถูกไหมฮะอันอันนี้อันนี้พอพอนั่นไหมพอพอหรือหรือก็ร้อนเหมือนกันแต่ว่า มันมัน
มันจะเย็นกว่าครับ
มันเย็นกว่าใช่ไหม
ใช่ไหมฮะอย่างที่เราเคยบอกไปว่าจะมีความชื้นจากใต้ดินเนี่ยสามารถระเหยขึ้นมา
ฮะ ฮะ มันสวนขึ้นมามันสวนขึ้นมา
ทำให้ตัวผิวของคอนกรีตเนี่ยที่เวลาเราไปเดินเราอาจจะ
ครับ ครับ อ่า
ถอดรองเท้าเดินเวียนเทียน
อ่า ฮะ
ก็น่าจะเดินได้ง่ายกว่าคอนกรีตทั่วไปครับ
คือความร้อนไม่ร้อนมากไม่ไม่ไม่ร้อนเท่านะฮะแล้วก็ไอการที่มันมีคุณสมบัติที่มันจับไอ
ใช่ ใช่ครับ
ซี โอ ทู ลงมาเนี่ยนะก็ลดความร้อนบนบนบนผิวไปแล้วอยู่ด้วย
ครับ
เออเข้าท่านะครับเข้าท่านะครับอันนี้อ่ะดูอีกอันนึงครับดูอีกอันนึงครับ อันนี้
อันนี้ก็เป็น
ฮะ
Color Concrete นะครับ
ฮะ
ก็อย่างที่เห็นในรูปเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นงานลานจอดรถ
ฮะ
เราอยากจะได้สีเขียวสีแดงเราก็ทำให้ได้
อืม
และสีนี่มันค่อนข้างจะคงทนนะครับ
อ่ะแล้วแล้วเอ่อทำไมไม่ทาสี
อุ้ยทาสีนี่ถ้าเกิดว่ามันหลุดออกไปเม็ดหนึ่งเนี่ย
ฮะ
ก้อนหินหลุดไปเม็ดหนึ่งข้างล่างมันอาจจะไม่ใช่แล้วนี่ครับ มันไม่เป็นสีเดียวกัน
อ๋อโอเคโอเคครับ
ถึงแม้มันที่หลุดไปเม็ดหนึ่ง เนี่ยมันก็ยังเป็นสีเดียวกัน แต่โอกาสมันหลุดเนี่ยค่อนข้างจะยากครับ
มันคงยากอยู่แล้วฮะฮะฮะแต่ว่าถ้า
เพราะมันมีความแข็งแรงมัน
คือคือเราก็ต้องคิดถึงถึงอาจจะมีความเป็นไปได้บ้างของที่แข็งมากหนักมากเป็นเหล็กเป็นเหล็กตกกระแทกแล้วข้างบนมันอาจจะบิ่นไปแบบนี้ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ถูกไหมฮะ
ครับ ก็เป็นไปได้ครับ
ซึ่งอันนั้นถ้าเกิดท่านใช้วิธีทาสี ก็เรียบร้อยคือข้างในก็เป็นสีสี
สีเทาๆสีของปูนครับ
สีเดิมของเขาไปถูกไหมครับแต่อันนี้เนี่ยเอ่อ
จะเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย
เป็นเนื้อเดียวเลยก็หมายความว่าอันเนี้ย
จะถูก
direct direct from factory
ใช่ครับ
คือจากโรงงานมาเลย
จะถูกผสมผลิตจากโรงงานมา
ฮะ อ๋อ เป็นอย่างนั้นเลย
มีการใส่สีเสร็จเรียบเรียบร้อยครับ
ครับเลือกได้
ว่าคุณยุ้ยอยากจะได้แบบไหน
ฮะ
สีเทาสีแดงสีเขียว
ฮะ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 ให้เข้ากับบ้านสมมุติอย่างนั้นเนี่ยนะ
แล้ว ครับ
สีเบจนะอะไรแบบนี้นะทำได้หมดชอบสีไหน
ได้ครับ ครับ
ว่ามา สีแปลกประหลาดมหัศจรรย์หน่อยออกไปทางเหลืองแดงอะไรแบบนี้ให้ทำได้
ทำได้
ทุกสีว่างั้น
ครับ
แล้วก็ทำในขั้นตอนการผลิตเลย
ถูกครับ
ทุกอนูทุกเม็ดของมันที่มาประกอบกันเป็นทรูครีตนั้นจะมีสีนี้ทั้งหมดตามที่เราสั่ง
ใช่แล้วครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นก็เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาสีค่อนข้างจะ
ครับ
ทั่วถึงสม่ำเสมอ
ครับ ครับนี่นี่นะฮะอ่ะอันนี้เป็นเรื่องของฟังก์ชันหรือประโยชน์การใช้งานนะครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกลับมาก็ทีนี้คงต้องมีตัวลงตัวเลขกันมาหน่อยนะให้ให้ให้ท่านผู้ชมได้ลองลองคิดตามนิดหน่อย
ครับ ไปใช้งานกันยังไง
ดีไหมครับนะฮะอ่ะอีกสักครู่มาคุยกันต่อครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับทุกเรื่องราวที่น่าสนใจในครอบครัวปูนอินซีของเรานะครับกำลังอยู่กับคุณขจรศักดิ์มโนทรัพย์ศักดิ์ครับเป็นผู้จัดการฝ่ายบริการเทคนิคลูกค้า
ครับ
นะฮะแล้วก็กำลังนำเสนอเรื่องของ Truecrete อย่างเมามัน <laughs> นะคือคือมันน่าสนใจไงนะฮะแล้วก็เอ่อเห็นฟังก์ชันการใช้สอยต่างๆนะครับไปปูบริเวณรอบๆโบสถ์ก็สวยนะฮะจะอยากให้มันออกมาเป็นสีสันยังไงนะครับอย่างที่อยู่ข้างหน้าคุณเด่นกับผมอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นสีเขียวอย่างนี้ก็ได้ก็เข้ากับบรรยากาศไปออกเป็นสีบริกนะฮะแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าอาอยากจะทำให้เข้ากับบ้านนะออกมาเป็นสีเบจอ่อนๆนะฮะหรือจะทำให้มันฉูดฉาดเพราะว่าคุณใช้ในสถานที่ที่คุณออกไปกึ่งกึ่งบันเทิงหน่อยนะฮะสีแดงสีเหลืองบอกมาเถอะ
ครับ ได้ครับ
นะครับเราผลิตให้อย่างนี้จากโรงงานไปเลย
ครับ
เพื่อที่จะให้ เป็นสีอย่างนี้ทั้งหมด
ครับ
นะฮะนี่นี่ก็นี่นี่คือ ฟังก์ชันของ True Green นะครับเป็นคอนกรีตเขียวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะฮะที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะครับทีนี้อีกอันหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านดูนะครับเป็นเป็นภาพต่อจากนี้ครับ อันนี้คือ ฝาท่อ
เป็นไงครับคุณโอวาท
ระบายน้ำ อืม
เราเอาตัว
ก็
True Green เนี่ยไป apply ใช้กันกับตัวฝาท่อก็ได้
เข้าท่านะ
ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นฟิลเตอร์ชั้นดีเลย
เพราะ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของฝุ่นละอองใบไม้เนี่ยมันก็จะไม่หล่นลงไป
ฮะ ฮะ ครับ
ในท่อระบายน้ำ
ครับ
ทำให้เกิดการอุดตันได้ง่าย
อ่า
มันก็จะอยู่ข้างบนดักไว้ได้
ดักไว้ได้ นะ แล้วมันดี
และคิดดูสิครับว่าน้ำที่มันผ่านไปมันก็จะสะอาดขึ้น
ฮะ ฮะ ตอนตอนก่อนที่มันจะไหลลงไปมันสะอาดแล้วนะไอ้ไอ้ฝาท่อทั่วๆไปเนี่ยนะฮะที่จะเป็นทองแดงเป็นโลหะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่เขาที่หรือเป็นเหล็กอะที่กทมชอบมาทำทำวางไว้ตามซอยต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่าฮะ
คุณดักอะไรไม่ได้นะครับ เอ่อโอเคถ้าตามันถี่หน่อยเนี่ยคุณอาจจะกันพวกใบไม้พวกอะไรได้บ้างนะฮะนะแต่ว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมีอะไรมาก็ไหลลงหมดนะฮะ
ได้บ้าง พวกเศษดินฝุ่นละอองเนี่ยไม่มีทางเลยครับ
ครับ ครับมันกันอะไรไม่ได้นะรวมทั้งมันกันตัวมันเองก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
กันไม่ให้ตัวมันหายก็กันไม่ได้นะครับ
ครับก็โดนขโมยใช่ไหมครับ
<laughs> ที่ผมยิ้มเมื่อกี้เนี่ยคือคือมันไม่สามารถจะเล็ดลอดสายตาซาเล้งไปได้นะครับ
ครับ
เผลอแป๊บเดียวเอาไปนะฮะเพราะเอาไปขายได้ นะฮะแต่ นะท่านผู้ชมกลับไปดูอีกทีนะฮะแต่ถ้าต่อไปนี้ฝาท่อทุกแห่งมันจะเป็นอย่างนี้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะหยิบเอาไปขาย
มันคงหนักขึ้นเยอะแหละครับ คงจะหยิบยากขึ้น
เออให้มันรู้ไปสิฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะทำอีกวิธีหนึ่งก็คืออาจจะไม่มีเหล็กเลยก็ได้ครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
ทำเป็นตัว True Grid ตลอดเลยแล้วก็เจาะรูบางส่วนไว้บ้าง
ครับ อ่าอ่า
หรือจะทำเป็นทึบไปเลยเป็น
ฮะ
True Grid เพราะตัว True Grid เองก็ระบายน้ำได้ดีอยู่แล้ว
อ่า ขอให้บอกมาเหอะเออก็ทำได้อยู่ใช่ไหมฮะ
เอง ครับ
เออเนี่ย
อันนี้ก็เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็น
ครับ อ่าฮะ
มากนัก
โอเคดีฮะ
คือแค่ตัว True Grid เองเนี่ยอย่างที่คุณโอวาททราบนะครับในเมืองไทยก็ยังมี
ครับ ครับ อืม
การใช้งานไม่ค่อยเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากโปรโมทว่าไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ที่ดีแบบนี้เนี่ยน่าจะเอาไปใช้งาน
ฮะ ฮะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกพื้น
ฮะ
ถนน
ฮะ
หรือเป็นลานจอดรถ
ครับ
อาคารสำนักงานเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งที่บ้านตัวเอง
ฮะ ครับ
ก็สามารถเอาไปใช้งานได้
ครับ
บ้านก็จะได้ไม่เปียก
อ่า
เวลาเดินก็
อ่า
สะดวกสบาย
อ่าไม่งั้นมันก็เฉอะแฉะนะฝนลงมาทีหนึ่งไม่มีที่ระบายน้ำไปใช่ใช่ใช่
ครับ ปลูกหญ้าก็ได้ อย่างที่เราเห็น ใช่ไหมครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวในในตัวบ้านเราเอง
ครับ ครับ อืมครับคุณเด่นมาดูมาดูเรื่องของเอ่อเอ่อเอ่ออันนี้อีกอันหนึ่งที่ที่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
ครับ
อันนี้เอ่อคอนกรีตทั่วไป กับ INSEE True Grid คุณต้องการจะเปรียบเทียบอะไรอันนี้ในในภาพนี้เนี่ย
อยากจะให้เห็นว่า
ฮะฮะ
ถ้าเกิดว่าโดยปกติโดยทั่วไปในการทำตัวลานจอดรถเนี่ย
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นภาพทางซ้ายมือ
ครับ ใช่ครับ
ทุกคนก็ใช้คอนกรีตธรรมดาทั่วไป
ฮะ ครับ
แต่เรามีทางเลือกใหม่ครับ ก็เป็นตัว
ฮะ
INSEE Truecrete ตัวนี้ก็เป็นภาพทางขวามือ
ฮะ ครับ
เราอยากจะให้เห็นว่าค่าใช้จ่าย
ฮะ
การใช้งานนี่เห็นแล้วว่า
ฮะ ฮะ
Truecrete ดียังไง แต่คนอาจจะสงสัยว่า
ฮะ
เอ๊ะ ราคามันเป็นยังไง
อ๋ออ๋อคุณเอาภาพนี้เข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาเรื่องนี้
ถูกครับ
นี่นี่อ๋อที่บอกผมว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องตัวเลขมาหน่อยนี่อันนี้อันนี้ครับครับอ่ะลองลองอธิบายนิดนึงฮะฮะ
นะลองลองลองดูในภาพนะครับก็ถ้าเราใช้
ฮะ
INSEE Truecrete ในการทำลานจอดรถแทนที่ตัวคอนกรีตปกติทั่วไปเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะมี cost saving อยู่สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ฮะ
นะครับ
โอ้ยเยอะนะ
หนึ่งในสามเลยเนี่ย
โอ้ยเยอะเยอะใช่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 
เยอะนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าตัว
ฮะฮะ
INSEE Truecrete เองเนี่ยมันไม่ต้องการอะไรครับ
ฮะ
ไม่ต้องการเหล็กเสริม
ฮะ
ใช่ไหมครับ เวลาทำคอนกรีตทั่วไปก็ต้องมีการใส่เหล็กเสริม
ฮะ
เหล็กตะแกรง
ใช่ใช่ใช่
การร้าวพวกนั้น
ครับครับ
เสร็จแล้วต้องมีอะไรครับก็ต้องมีเรื่องพวกท่อระบายน้ำรางระบายน้ำ
ฮะ หินคลุกอ๋ออ๋อครับโทษโทษฮะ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 
พวกนั้นเนี่ยถ้าเราใช้
ฮะ
Truecrete เนี่ยมันสามารถจัดการกับน้ำฝนได้ ซึมลงไปข้างล่าง
อืม
เพราะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆที่มีอยู่บางส่วนเนี่ยในคอนกรีตทั่วไปเนี่ยมันก็จะไม่มีในตัว
อื มฮะฮะ
INSEE Truecrete
อ่า
ทำให้ค่าการก่อสร้างค่าการใช้งานเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
ก็จะถูกลง
อ่า นี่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 เป็นเบื้องต้นก่อนนะท่านผู้ชมคือคือถ้าจะจะคำนวณเปรียบเทียบตัวเลขอะไรกันเนี่ยมีมากกว่านี้นะฮะแต่ว่าหมายความนี่เป็นเบื้องต้นให้เห็นก่อนว่าเอ่อสำหรับการทำคอนกรีตทั่วไปแค่เอาว่าคุณทำลานจอดรถตรงนั้นนะนะภาพเมื่อกี้เนี่ยนะครับเอ่อการก่อสร้างและการใช้งานเนี่ยนะฮะก็จะมีความต่างกันละแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของ
ครับ ใช่ครับ
save นะคือการประหยัดได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
นะครับอ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอดูอีกภาพหนึ่งนะฮะ อันนี้ครับเชิญครับ อันนี้
อันนี้เป็นเรื่องของตัวการเปรียบเทียบระหว่างบล็อกปูถนน
ปูถนน
กับ
อ๋ออ๋อซ้ายล่างบล็อกปูถนนโอเค
กับ INSEE Truecrete
ครับ
นะครับ
ฮะ
คุณโอวาทจะเห็นได้ว่าเนี่ยโดยปกติบางทีเราทำเป็นถนน
ครับ
นะครับ
ฮะ
ในไม่ว่าจะโครงการต่างๆเราก็อาจจะใช้เป็นบล็อกปูถนนแทน
ครับ ฮะ
นะครับอาจจะสะดวกกว่าหรือต้องการให้มันดูเหมือนเขียวๆดี
ฮะ ฮะ
นะครับ แต่ว่าใช้งานไปเนี่ยบางทีเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ
ก็ ต้องซ่อมแซมกันบ้างอะไรกันบ้าง
อ่า ฮะฮะ
ในขณะที่ INSEE Truecrete เนี่ยค่อนข้างจะถาวรทนทานกว่า
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้ตัว
ฮะ
INSEE Truecrete แทนที่ของตัวบล็อกปูถนนเนี่ย
ครับครับ
โอ้เราจะมี cost saving ครับ
อ่า
ลองดูหน้าถัดไปดีกว่าครับ
อ่ายังไม่ให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองเดาดูก่อนไอ้เมื่อกี้นี่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเรื่องลานจอดรถนะ
โอเค
อันนี้เนี่ยท่านลองทาย ว่าจะ save ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์นะจากที่เราคำนวณเป็นเบื้องต้นก่อนนะ
ครับ
พักโฆษณาอีกทีแล้วกลับมาเฉลยครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการ INSEE Insight นะครับ ก็กำลังคุยกับคุณขจรศักดิ์มโนทรัพย์ศักดิ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายบริการเทคนิคลูกค้านะฮะของปูนอินซีนะฮะหรือว่าปูน
ครับ
cement นครหลวงนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก่อนพักโฆษณากันไปให้ท่านได้ชมภาพนี้นะฮะแล้วก็แกล้งถามท่านผู้ชมเล่นๆล่ะนะครับเดี๋ยวท่านกลับไปดูภาพก่อนอีกทีนะครับ โจทย์ก็คือซ้ายมือเรื่องของการปูถนน
เป็นบล็อกปูถนนครับ
มันมีปัญหา
เราอยากจะ compare กันเปรียบเทียบกันระหว่าง
อืม เออ ฮะ
การทำถนนเนี่ยโดยใช้บล็อกปูถนน
ครับ ครับ
กับที่เป็น INSEE Truecrete เนี่ยมันจะต่างกันยังไง
ครับนะฮะแล้วก็ผม
พี่ยุ้ยว่าต่างกันเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เพราะเพราะ
จะมี cost saving เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ตะกี้เรา
เอ่อ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ไออันไออันนั้นสามสิบสามเปอร์เซ็นต์อ่ามันก็น่าจะใกล้ๆกันนะผมอันนี้ผม ไม่เดาไม่ถูกเพราะเมื่อกี้ผมคุณเด่นไม่ยอมให้ผมคลิกดูต่อไป <laughs> ผมก็เลยไม่รู้ไม่งั้นผมจะแอบดูก่อน
ครับ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคิดว่ามันจะ save ไปสักกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับให้ท่านผู้ชมคิดหนึ่งสองสาม
โอ้
เฮ้ยโอ้โหสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่เหรอ
เป็นไงครับ ตะกี้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เป็นไงครับ
อืม
เมื่อเรามองภาพรวมของ
เฮ้ย
total cost ที่เกิดขึ้นจากการทำการใช้งาน
อืมฮะ ครับ อืม
จะเห็นได้ว่าตัว
อืม
INSEE Truecrete เนี่ย
ครับ
มีความคงทน และก็ราคา total cost ทั้งหมดเนี่ยประหยัดนะครับ
ฮะ โอ้โห
ไม่ใช่ไปดูแค่เนื้อคอนกรีตอย่างเดียวที่อาจจะเป็นตั้งราคาที่
เออ ฮะ
ที่สูงอยู่
ฮะฮะ
นะครับ แต่ว่าตัว
ฮะ
cost ที่เกิดขึ้นจากการทำจริงๆทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันประหยัดกว่ากันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ดูสิครับ
save ได้เยอะนะ
แล้วลองคิดดูเรื่องความทนทาน
เออ ครับ
มันไม่ต้องมาลื้อกันบ่อยๆระยะยาวครับ
ระยะยาวนะครับอยู่นานกว่าด้วยนี่นะฮะถ้าจะต้องปูบล็อกถนนจ่ายสักร้อยหนึ่งเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จ่ายเจ็ดสิบอะ
ใช่
save ไปขนาดนั้นอะ
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะและยังระยะยาวอีกด้วย
ครับ
เอ้ยเขาท่านะ
ครับเราก็สามารถทำสีได้เหมือนกับบล็อกปูถนนเช่นเดียวกัน
นี่นี่ ก็ สบายๆเลยครับก็อย่างที่บอกแล้วคุณอยากจะเอาสีไหนแบบไหนอย่างไรได้เลยนะฮะก็อย่างนี้ครับสรุปจบท้ายกันนิดนึงสำหรับเรื่องที่เราคุยกันมาคอนกรีตเขียว
ใช่
รักสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ชม
สิ่งแวดล้อม
คิดว่า สนใจละนะฮะแล้วก็แหมอันนี้ใช้ประโยชน์ได้แน่อยากจะติดต่อกับคุณเด่นคุณขจรศักดิ์นะเป็นเป็นการส่วนตัว
ครับ ติดต่อได้ครับที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดสามสอง ครับ
หนึ่งเจ็ดสามสอง นะครับเนี่ยฮะ
ศูนย์บริการ
ฮะศูนย์บริการอินทรีหนึ่งเจ็ดสามสอง
อีซี
นะครับท่านผู้ชมดูภาพนี้ส่งท้ายกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้า ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเรื่องของ strength นะฮะคือความแข็งแรงของมันเนี่ย ตอบโจทย์ละโดนใจท่าน
ครับ ครับ
นะฮะประโยชน์ใช้สอย เกินเกินเกินกว่าที่คาด
ครับ
<laughs> นะครับโอ้โห
ระบายน้ำได้ดี
มันอ่า
เย็นสบาย
เออนี่นี่นะฮะนะ
นะครับคือนอกจากแข็งแรงแล้วอย่างอย่างที่ทางคุณโอวาทว่า strength นะครับ
ครับ
คนขึ้นไปนั่งรถ
อ่า
จอดรถวิ่งผ่าน โอ้โหสบายครับ
ปูหญ้าขึ้นไปแล้วรถไปจอดทับได้นี่ก็โอ้โหแสดงว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรื่องความแข็งแรงอะไรเลยเนี่ยนะฮะสบายมากเลยเนี่ยแกร่งพอเนี่ยนะฮะแล้วก็ตอบโจทย์วัตถุประสงค์การใช้งานของท่านแล้วยังสวยอีกต่างหากเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ความสวยงาม
เออ
ทำสีได้
ครับ นะ
นะครับ
ฮะ
ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างมากมายเลย
ได้เลยนะฮะ
จะให้มันมีลายแบบไหน
อ่านั่นนั่น
ขนาดของตัว
อ่า
aggregate เล็กใหญ่ความสวยงามก็เล่นลายได้ครับ
อ่า บอกมา ฮะเดี๋ยวเด่นจัดให้
ครับผม
นะ <laughs> ฮะทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับติดต่อเราได้ครับศูนย์บริการอินซีหนึ่งเจ็ดสามสองหนึ่งเจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
นะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณขจรศักดิ์มโนทรัพย์ศักดิ์ผู้จัดการฝ่ายบริการเทคนิคลูกค้าของปูน cement นครหลวงและผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ